ภาพเริ่มเห็นชัดเจนก็ว่า จี จี แอล มีการอ่านเกมที่ดีอะแล้ว Pichu เดินมาก่อนแล้วโอ้
แล้วบิเจน
เป็นทกิมาจ่ายโอฟมาดังสุดใจไปสุดตัวบริเจนโดนเก็บไปเลยแน่นอนครับส่วนด้านซ้าย
เล่นต่อ
โอวิสเรียร์มองมองครับทามะ
จริงโป๊กไปก่อนเกรได้เดมิเชอร์แล้วแล้วจังก็ใส่ใส่ไป ข้างหลังแล้วพุ่งทะยานมา
โอ้เท
โอเทเดอยู่ข้างหลังไปสุดคุณไอบิดมามีชุบก็จริงจังหวะที่สองถอดไปคูก้าแล้วโหนมาจังหวะนี้ของน้องแบงค์เขามีแข็งยื้ออยู่ธรรมะบังให้แล้วคูก้าพยายามจะไปแต่เราฆ่าคูก้าได้ก่อน
โอ้ยสวย
น้องแบงค์ล้มก็จริงครับแต่ว่าเพื่อนๆยังอยู่
กำลังไหลลงไปเลนล่างด้วยนะครับ ดัสเลเยอร์ครับพอทางด้านตัวแฟดบูไม่เอาเนี่ย earena มีโอกาสจะเก็บตรงนี้มาเป็น
Wait a minute. Who are you?
double buff ในช่วงต้นได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้สวายตีลมแล้วอยู่ดีสแต็กขึ้นก็เลยรู้ว่ามีคนอยู่ครับแล้วมาใส่ไหนเร็วตรงนี้อันติไปไม่โดนครับตัวของทางเสี่ยวจานครับจังหวะน้องแบงค์ยึกรอนิดนึง
ชอบทิ้งชอบทิ้งให้แบบหวังจะต่อ
ต้องเป็นคนเก่ง
โอ้ยตูมอีกทีนึงเอาดิโอ้โหจะตาย
เออเอาตีบ้านเอายิงข้างหลังเจ็บเอาจับมาจับปรับเข้าไปเอ้ยตีบ้านก่อนตีบ้านก่อนเออแล้วถ่ายมาตรงนี้แต่ว่ายังไม่ตายเหมือนกันแล้วดึงกระตุกเข้ามาแต่ว่าตรงนี้ติดแข็งมาจากเสี่ยวจานอีกทีนึงจะเจอแล้วอันตีไปโอ้โห
เสี่ยวจานครับ จะเจอตาย
บ๊อบหน่อยเลยไหมจีเอ็ม
น่าจะตายครับน่าจะจบครับแบบนี้หรือเปล่าถ้าตัวในเลี้ยวเข้ามาค้ำแล้วขอไถก่อน
โอ้โห เข่ากลางรถถังรถถังรถถัง มีบ้างไหมรักไก่บ้างไหมแต่ว่าพี่ชูยังยืนเฝ้าอยู่ครับไหนเร็ว
ไหนเลี้ยวไหนเลี้ยว
เล่นคนก่อนเลยละกันครับแล้วชุดใหญ่ชุดใหญ่จะตายเอาพี่ชูแต่ว่าแพสซีฟแพสซีฟมาเด้งแพสซีฟมาเด้งครับยังถือไว้ได้อยู่ด้านหลังน้ำแบงค์โป่งทีเดียวเจอเจอตายลงไปแล้วน้ำแบงค์ก็เสียก็เกือบกันเอสวายมาจับแต่จับได้ไหนเลี้ยวมาตรงนี้ไล่ตบไล่ตียูเสียงยังยิงฟรีอยู่แต่ว่าข้างหลังตัวของวันต้นเคก็ยิงฟรีเหมือนกันกระชากคอเสื้อมาตายหน่อยได้ไหมแล้วเสียก็เกิดจังหวะตัวเขาจับได้มาหลังมาแล้วโป่งไปที่น้องแบงค์เอาให้แล้วเสียก่อเกิดแบบนี้ตัวของทางยูเสียงรอดยากจริงๆแต่เสี่ยวจานเดินเข้ามาเพื่อแก้สถานการณ์เกิดขึ้นมาใหม่ในกลางวงล้อมตรงนี้สกรรมยำเท้าเข้าไปแต่ว่าสุดท้ายตัวของวันเซนเคยังมีชีวิตอยู่นำไปก่อน
โอ้ย ละลาย รอด รอด ปิดหลัง ปิดหลัง ไหนเลี้ยวครับ จบแล้วฮะ
หนึ่งต่อศูนย์ เกมจาก earena ครับ
เคลียร์ได้ครับ earena ครับ ต่างนี่ก็
กลาง
จะรับไหวไหมครับเพราะว่าอินฟินิตเข้าแล้วปลุกตัวไม้แล้วลำต่อแต่มาตรงนี้จะไปต่อแล้วลำยังเกี่ยวอยู่แต่ว่ามีคนที่โดนเกี่ยวเหมือนกันแล้วคนที่โดนตักเข้าไปตอนนี้ที่เป็นทางด้านตัวต้นไม้ที่หายไปก่อนครับ
เสี่ยง ไหล เอ้ยพี่ชู โอ้ยตกสี่
พลังธาตุของเจ้าก็คือก๋วยเตี๋ยว
แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า
แบบนี้ตายตายหรือเปล่าและเหยียบคืนเหมือนกันเก็บมาได้ตรงนี้หนึ่งคนไหลไปหายูเชียงแต่ว่าตรงนี้ทางด้านตัวน้องแบงค์ตาย
ไปยำสาม น้องแบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์
คุณพิชูหมดมือแล้วนะครับแล้วก็กลายเพราะ damage ที่
ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
earena พยายามประเคนใส่แฟดบูฟเนี่ยนะตอนนี้มันมันดูเหมือนจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่
วัดก่อนวัดก่อน
แล้วจะมาที่ก๊อตก๊อตสองสี่สองเจ็ดน้องแบงค์ไปแล้วใครจะเข้าไปตบข้างในแล้วคนที่แย่งได้เป็นทางด้านตัวยูเฉียงครับเก็บได้แต่ว่าต้องฝืนไฟตรงนี้มาเก็บนัวกันอยู่ในไฟว่าโจมาคิวยิงกันจะเจอยิงกันจะเจอสกายบอกข้างในเข้าไปเก็บเสี่ยวจานแล้วไหลเข้ามา
วัดก่อน น้องแบงค์น้องแบงค์ น้องแบงค์ น้องแบงค์
แตก
เก็บยูเฉียงได้แล้วว่าโจมาคิวเข้าไปยิงทางด้านตัวอีกนิดมาแล้วตรงนี้ตายลงไปพี่ชูยังขับอยู่ว่าโจมาคิวเกิดขึ้นมาแล้วส
แรงปืนสามสิบสอง
ปังเข้าใส่ทางด้านตัวไดริวไดริวจะตายจะทุบต่อยหนึ่งทีว่าโจมันคิวหาจุดที่จะตั้งป้อมแต่ระยะมันไกลเกินไปแล้ว
อีกทีนึงมีไหมอีกทีนึง อีกทีนึง เปล่าครับน่าจะไม่จบไหมครับเอสวาอะไรจะเกิดแล้วนะครับเอสวาอะไรจะเกิดแล้วนะเอสวาอะไรจะเกิดแล้วนะจะเกิดแล้วนะ
ลุ้นไหมฮะ ลุ้นไหมฮะ แล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว ต้นไม้เกี่ยวก่อนแล้วมีคนกระโดดเข้าไปเหยียบแต่ต้นไม้น่าจะหายเลยเสียกอเกิดตรงนั้นมาคนที่เข้าไปค้ำคนที่เข้าไปค้ำเป็นทางด้านฝั่งตัวยูซีที่เขาเก็บคิวคิวได้แต่ว่าคนที่ไหลเข้ามาข้างในนี่ก็เจอว่าสองคิวยิงใส่เหมือนกันมีทางด้านตัวเคียวแต่ว่าเสียกอเกิดแต่ว่าเอ็นอาร์วายลำค้ำข้างหลังกับต้นไม้ตรงนั้นเอาดิแล้วเก็บทางด้านตัวยูเชียงมาได้ยังเคลียร์ตรงนี้มาได้อยู่แต่ว่าป้อมหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบ
เอาคิวคิว ไปเลย เฮ้ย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 หนึ่งทีหนึ่งที กด เดี๋ยวจ้า
หนึ่งร้อยสิบแล้วเข้ามาตีตรงนี้ยังดันได้เคลียร์ได้แล้วตีได้ไม่ยอมให้ตีไว้แล้วเคลียร์ตรงนี้มายังกันออกมาแล้วยังไม่จบเลยครับearena
ไม่ได้ตีไม่ได้ตี
ฮะโอ้โห
เอาเอา
แล้วโชว์แล้วตรงนี้earena จะเข้าไม่เข้าปล่อยพลังไปแล้วตบตบแล้วลำลำแล้วตบตบแล้วเข้าไปครับตรงนี้ทางด้านทาวเวอร์ก่อนแต่เป็นทางด้านยูเซียที่ได้ไปครับดึงเก็บตรงนี้มาแต่ก็เทด้วยชีวิตตัวเองเหมือนกันปิดทางด้านตัวเว่ยเว่ยซื้อเขียวเว่ยตายแล้วเข้ามาค้ำตรงนี้คนที่เข้าไปค้ำเป็นทางด้านตัวไปแล้วตีบ้านตรงนี้จากร้อยห้าสิบขอชนะขอชนะพันห้าพันสี่หนึ่งพันแปดร้อยหกร้อยสองร้อยแล้วจบได้ครับ
ตบมา ลำลำลำ เอา ตีมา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 ไอ้โดนผลักออก อ้า
โอ้โหทั้งร้อยห้าสิบสุดท้ายพลิกได้ฮะ